ด เก้า สิบอยากได้หุ่นนี้ต้องอดทน อดทนในการเล่นนะครับเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเป็นคลิป แบบนี้เนี่ยอยากได้หุ่นอย่างน้องอ่ะ สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ นี่เมื่อก่อนจะเก็บเงินเยอะมากน่าอัศจรรย์มาออกกำลังกายหาย ภายในสามปี ลดไปยี่สิบเก้ากิโล ทำลายสถิติหรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเรา เราอดอาหารเก่งเขา เฮ้ยตอนแรกๆเล่นไปเล่นมา ไม่รู้ว่าเราจะอดอาหารเก่งขนาดนี้แป๊บนึงนะครับ ท่ากระชับละเอวอย่างเงี้ย จัดไป เป็นหลายอย่างให้ดีเจ นักร้องเทรนเนอร์เป็นหมด ท่าบริหารนี้ สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ ช่วยกระชับเอวและหุ่นครับทำให้หุ่นแบบดีเหมือนอย่างเงี้ย ก็นี่ท่า ทำค่าบริหารนี้ครับ สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ เหนื่อยกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะเพลงกัน